ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะก็มาอัปเดตราคาเหรียญกันนิดนึงนะครับเหรียญขุดนะครับโอเคจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็มาที่เหรียญแรกนะครับเหรียญ Kaspa นะครับ Kaspa Coin ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ายึกยักทำทรงอยู่นานนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องดีๆออกมานิดนึงนะครับก็คือโตของ Time Frame Day เนี่ยลงมาจิ้มล่างเรียบร้อยนะครับในโซนนี้นะซึ่งตัวนี้ตอนแรกอะรู้สึกว่ามันจะมีอารมณ์ถ้าใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยมันจะมี change of character นะครับแต่ว่า ตัวมันเองนะสามารถเบรกยอดเดิมของมันได้นะครับตรงนี้นะ ในโซนนี้นะครับ break trend line แล้วก็เบรกยอดเดิมตรงที่ Sto ขึ้นไปเนี่ยทำให้มองว่าชุดลูกคลื่นเนี้ยได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมองเป็นคลื่นลูกใหม่ลูกนี้ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะครับว่าตัว Sto เนี่ยลงมาจิ้มหรือเปล่าถ้าลงมาจิ้มแล้วยืนได้นะครับ หรือราคาเนี่ยร่วงลงมาสักประมาณ 61.8% นะครับไม่รู้มันลงมาหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดมันลงมาเราก็ทำแผนทิ้งไว้นะครับก็ในโซน 0. ต่ำกว่า 0.05 นะครับตัวนี้นะ 0.047 แล้วก็ 0.045 โซนเนี้ยผมว่าน่าสนใจนะครับก็คือตรงเส้นเหลืองๆตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมองในชุดลูกคลื่นอันเนี้ยมันจะเป็นคลื่นที่ลงมา test เส้น trend line ที่เราได้ตีกันไว้นะครับเนี่ยมาพอมาชนแถว trend line อาจจะมีอาการนะครับเด้งขึ้นได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นจุดเข้าที่โอเคนะครับถ้ามองทั้งรอบ Sto แล้วก็ตัวการ retracement ลงมาการวิ่งลงมาแตะ trend line หรืออะไรเงี้ยครับตรงเนี้ยก็ถ้าเกิดมันเด้งเนี่ยมันจะบินไปได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยผมก็กล่าวไว้นะว่ามันจะต้องลงมาก่อนหรือมันจะลงมาขนาดไหนอันนี้เราไม่รู้นะครับบางทีมันอาจจะลงฉีกเส้น trend line ลงมานะครับแล้วก็ลงมา test แต่ว่าขออย่าให้หลุด 0.04 ถ้าหลุด 0.04 เนี่ยลงไปเป้ากันที่รากมะม่วงข้างล่างนะครับเป้าเก่านะครับอยู่ที่ไอ้จุดแดงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะรออีกทีเนี่ยเรารอดูการฟอร์มหัวของมันอีกทีหนึ่งนะครับว่าฟอร์มเป็นชุดพร้อมที่จะขึ้นกระดอนเป็น เหมือนก้นเล็กๆอันนี้อันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเหมือนก้นตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันฟอร์มเป็นก้นแล้วก็มีแท่งเบรกก้นเล็กๆตรงนี้ก็คือจุดเนี้ยเข้าได้นะครับโอเคถัดมา DNX นะตอนแรกนะมันก็เหมือนมีส่งว่ามันจะขึ้นนะแต่ปรากฏว่ามันไปไม่ไหวนะครับมันไม่เบรกตัว1ดอลลาร์ขึ้นไปเนาะก็เลยมองว่าเอ๊หรือมันยังเคลื่อนที่ไม่จบชุดของมันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ยังมีเป้าลงนะครับอยู่ที่0. ประมาณ 0.65 อยู่นะครับเป็นอีกเป้าหนึ่งนะครับซึ่งบางทีนะครับถ้าเกิดว่ามันล่วงลงมาเนี่ย ในโซนนี้นะ ถ้าเป้า 0.75 รับอยู่เนี่ยมันก็อาจจะเด้งขึ้นเลยนะครับ ซึ่งเราก็รอดูการฟอร์มหัวการฟอร์มชุดนะครับแล้วก็การเบรกเส้น trend line นะครับเดี๋ยวผมจะตีเส้นนี้ไว้นะครับถ้าเกิดเบรกเส้น ชมพูตัวนี้ขึ้นไปได้นะครับก็ถือว่าเฮ้ยเหมือนจะกลับตัวนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ยบางทีอาจจะมีฉีกลง1จังหวะแล้วก็ปื๊ดอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็น่าจะสวยนะครับหรือถ้า ไม่หลุด low นะครับปื๊ดขึ้นเลยก็สวยเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าผมจะวัดด้วยเส้น trend line เส้นนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเบรกขึ้นไปเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าบางทีมันอาจจะลงยาวๆก็ได้นะ ตัวนี้เนี่ย A B C ตรงนี้จุดวัดใจนะครับ คล้ายๆของ Bitcoin นะครับ ของ Bitcoin เนี่ย ตอนเป็น A B C ลงตรงเนี้ยมันลงไปลึกถึงก้นๆ ใกล้ๆ 0.44 เลยนะครับ ทรงของมันเนาะแต่ว่าของตัว DNX นี่ผมก็ภาวนานะว่า มันอย่าลงมาลึกเลยนะ เอาแบบพอหอมปากหอมคอแถว 0.6 ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าขุดอยู่ <laughs> โอเค ถัดมานะ ตัว RXD นะครับ RXD ตัวนี้เนี่ยก็มันเป็น sideway ออกข้างมาแล้วเนาะ หลังจากที่ break trend line ชุดนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ เคลื่อนที่เป็น sideway ออกข้าง ทีนี้มองรูปแบบอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดมองว่าชุดนี้ทั้งชุดนะครับ เป็นชุดขึ้นมาใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ retracement หล่นลงมา จริงๆผมว่าก็เริ่มสวยแล้วนะ เนี่ยตัวเนี้ย A B C ตัวเนี้ยอาจจะฟอร์มเป็นชุดใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าชุดหัวตัวนี้นะ ผมว่ากำลังสวยนะครับ เบรกเส้น trend line ตรงนี้ได้เนี่ย น่าจะไป test แถวๆ 0.02 0.002 โซนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ตัวนี้เริ่มน่าสนใจนะ อันนี้ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่ามันพุ่งมาแล้วมีกรอบพักสะสมนะครับ แล้วก็เตรียมชุดต่อไปที่จะพุ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดแผนถ้าเกิดใครจะไปขุดนะครับ ก็สมมุติว่าถ้ามันหลุด 0.0013 เอ้ย 129 โซนนี้นะครับ หลุดลงมาเนี่ยขายทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาเงินที่ได้นะครับ มาช้อนแถวด้านล่างนะครับโซนล่างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีมันไม่แน่ไม่นอนเนาะ พวกนี้เนี่ยบางทีมันเล่นเนี่ยมันฉีกกันแบบหล่นลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็มองว่าถ้าเกิดมันยืนได้นะ มันควรจะต้องเบรกหัว 0.00175 ขึ้นไปได้นะครับ เนี่ยนะโซนตรงนี้เดี๋ยวผมจะตั้ง alert ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเบรกขึ้นไปได้นะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะว่า ตัวนี้เนี่ยน่าจะมองเป็นทิศขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเบรกชุดนี้ขึ้นไปได้เนาะเบรกแนวต้านโซนนี้นะครับ โซนฟลอปนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Ergo นะครับ Ergo เนี่ยก็ มันเบรกชุดลงไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ขอย่อยเป็น time frame 1H นะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือชุดที่เราเคยตีไว้นะครับ ชุดนี้นะ เบรกทิ้งไปตอน 0.9 เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปก็ ไปติดแนวต้านนะครับ โซนกรอบตรงนี้นะครับ ประมาณ 1.1 ดอลนะครับ ก็ ยังมี เรียกว่ามันจะต้องค้นหาตัวเองก่อนนะครับ ก็คือต้องมาเบรก 1.35 ขึ้นไปอีก 1 ขยักนะครับ ผมว่ามันน่าจะมาแล้วนะในรอบนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะติด retracement ย่อก่อนนะครับ สักหนึ่งจังหวะนะครับ ตอนนี้มองเป็นถ้ามองเป็นชุดลูกขึ้นลูกนี้นะครับ ก็ เรียกว่าตอนนี้ retracement ลงมาเกือบๆ 0.618 ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังมองนะว่า เอ้ยมันย่อจบแล้วนะครับ อันนี้มุมผมนะ อาจจะลูดลงมาอีกสักหนึ่งชุดเนี่ย ให้ time frame 1ชั่วโมงยืนไหวนะครับ ใน Sto นะครับ ถ้าเกิดว่าลงมาจิ้มล่างแล้วก็เฮ้ยไม่หลุด low ตรงนี้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ของตัวErgo นะครับ ซึ่งเราจะมองกลับตัวได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ผมว่ามันก็ใกล้เคียงนะ พอจะมองได้นะครับ ย่อลงมาใกล้ๆ 0.618 เรียบร้อย Sto 1ชั่วโมงใกล้จะยืนเรียบร้อยพร้อมบินนี่จินตนาการไว้นะครับ คล้ายๆ น่าจะเป็นรอบเดียวๆกันกับตัวพวกเหรียญ IXD นะครับ ที่ผมคิดไว้นะ ว่ามันน่าจะคนน่าจะต้องบินนะครับ แล้วก็ตีเป้ารอไว้ก่อนเลยนะ สมมุตินะ เอาแบบเลวร้ายหน่อยนะ หล่นลงมาสัก 0.94 นะ ก็มองไปที่ น่าจะไป test ยอดตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยนะเป้า 161.8 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.35 นะครับ ถ้าเบรกได้เนี่ยก็คือ เพื่อนๆก็รอสะสมได้เลยนะ ตอนที่มันย่อนะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กมาจะมีภูเขาอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆของมันนะ เพื่อที่จะไป test เส้น trend line ใหญ่นะครับ ก็คือ trend line ในจุดนี้นะครับ อันนี้คือผังที่คิดไว้นะว่าเฮ้ยมันน่าจะเคลื่อนที่ไปประมาณนี้นะ ไป test trend line แล้วก็อาจจะลูดลงนะ หรือถ้าเกิด bullish มากๆนะ ตลาดคริปโตส่วนใหญ่ bullish มากก็พุ่งทะลุไปเลยนะครับ จุดนี้ก็เราจะได้ของมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อันนี้นะก็เป็นต้นรอบใน loop cycle นี้ ไม่รู้ไปจบตรงไหนนะ อันนี้มันแบบร่วงลงมาเยอะนะ มันแบบมองกันยากนะ แต่ถ้าเก่าๆเนาะก็มองไปแถวๆ50 ดอล <laughs> ถ้ามี story ดีๆนะครับ อันนี้นะคล้ายๆที่ผมกาวตัวเหรียญครับไว้นะว่าจะไป 1,500 เนาะอันนี้ก็เราก็แค่คิดกันเล่นๆนะไม่อย่าไป คิดจริงจังมากนะครับ ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้กำไรก็ขายเนี่ยก็คือถือว่า กำไรแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวตีเป้าคร่าวๆเบื้องต้นไว้ก่อนนะของสำหรับ Ergo นะถ้า story ไม่ดีนะก็อาจจะมีไปแถว8ดอล12ดอลตัวนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราได้ราคาแถวๆ1ดอลลาร์มาเนี่ย ไป8ดอลลาร์นี่มัน8เท่าเนี่ยมันก็เยอะแล้วนะ ไป10 12ดอลลาร์นี่มันก็เรียกว่า10เด้งแล้วนะ มันก็สวยงามแล้วนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันไปได้สัก50ดอลลาร์อย่างที่คิดนะก็50เด้งเนี่ยก็เจ๋งเป้งไปเลยนะครับ ถัดมานะตัว ETC นะครับ ETC ตัวนี้เนี่ยก็เริ่มมองเป็นภาพขึ้นนะครับเนี่ย คล้ายๆที่วางแผนไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ย break trend line ยอดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ขอลบเส้นนี้ทิ้งเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะมา test trend line เส้นที่2นะครับ ยังมองคล้ายๆภาพเดิมนี่แหละนะที่วาดทิ้งไว้นะเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึง ประมาณนี้เนาะ ซึ่งใน time frame day นะเดี๋ยวมาดูตัว time frame day วิเคราะห์ใน time frame day เนี่ยตัว Sto ของ Time Frame Day มันเหมือนจะยืนไหวแล้วนะเพื่อนก็คือตรงนี้นะชุดลูกนี้มาลูกนี้มาลูกนี้นะนี่คือเบรกหัว ทำลายทิ้งนะครับทีนี้ผมวัดชุดนี้รอไว้เลยนะครับ ชุดนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามองอย่างนี้นะครับก็คือมันจะมีไปติดโซนแนวต้านตรงนี้นะ อยู่ที่23ดอลนะครับถ้าเกิดทะลุแนวต้าน23ดอลได้เนี่ย มันก็จะ break trend line พอดีอันนี้ผมกะคร่าวๆไว้ด้วยสายตานะมันไปอย่างเงี้ยเบรกเสร็จนะน่าจะมีทุบลงเนี่ยคล้ายๆจังหวะอย่างเงี้ยแหละ นะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะเป็นรูปแบบนั้นไหมถ้าเป็นรูปแบบอย่างนั้นเนี่ยก็ มองเป็นคลื่นชุดเป็น ABC ก็ได้นะครับเนี่ยก็คือ1 A B C ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไว้ค่อยว่ากันเนาะตอนนี้มันกำลังตั้งเขานะครับซึ่งใครยังไม่มีของตัวนี้เนี่ยก็สะสมเล็กๆได้อยู่นะครับตอนนี้ RSI กับ Sto เนี่ยมันวิ่งขึ้นข้างบนแล้วนะตรงนี้นะมันก็พอจะไล่ราคาได้อยู่นะผมว่ามันในชุดย่อยเนี่ยมันเบรก มันเหมือนทำคลื่น ABC ชุดเล็กเรียบร้อยนะครับเนี่ยตัวนี้นะ1 A B C ตัวเนี้ยแล้วก็เบรกหัวเรียบร้อยนะครับก็มีสิทธิ์นะที่มันจะวิ่งขึ้นไปเลยนะเพื่อไป test ยอดตรง23ดอลลาร์นะครับตัวเนี้ยกำลังสวยผมมองอย่างนี้นะครับ โอเคถัดมานะครับตัวLTC นะครับ LTC เนี่ยก็มองคล้ายๆกันนะกับตัว เหรียญ ETC นะครับก็คือตรงเนี้ยกำลังวัดใจนะว่า A B C ตรงเนี้ยจบหรือยังนะครับ ก็ B ถ้าเกิด B จบตรงนี้ ก็โอเคอยู่แต่ผมก็ยังโอ้โหเนี่ยตอน Bitcoin นะเราก็รอกันนะว่ามันจะมีลากลงมาอีกสักขาหนึ่งปรากฏว่ามันขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถ้ามองเป็นชุดลูกคลื่นของตัว time frame day นะครับ day เนี่ยลงมาเนี่ยมันจิ้มลึกแล้วนะครับมันจิ้มล่างเรียบร้อยนะเนี่ยมันยืนไปทั้งสอง ตัวนี้มันก็ยืนละแถม break high ไปแล้วด้วยนะครับตัวนี้ก็แล้วมันก็กำลังย่อลงมานะผมมองอย่างนี้นะครับว่า ตัวนี้พอจะเข้าได้นะครับ ในตอนนี้นะครับก็คือมันพุ่งไปละไป72แล้วก็ทุบลงมาละเหลืออยู่65นะครับก็คือมองเป็น retracement ไปหนึ่งรอบเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาตีในชุดย่อยนะครับของตัว time frame day ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเป็นชุดย่อยตัวเนี้ยมันย่อมา 0.5 เรียบร้อยนะครับก็มองว่า มันจะเด้งขึ้นเลยได้ไหมเด้งขึ้นเลยได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยใน time frame week เนี่ยตัว Sto เนี่ยกำลังไต่ขึ้นนะครับตัวเนี้ยไต่ขึ้น day ก็ยืนไหวเรียบร้อยนะครับ ภาพนะครับมันจะคล้ายๆโซนตรงนี้นะครับก็คือเป็นลูป เนี่ยขึ้นลงแล้วก็พุ่งขึ้นจุ๊บนะครับ ตอนนี้ ขึ้นลง ขึ้นลงจริงๆก็คือขึ้นลงลงลงตัวนี้นะเรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมพุ่งจุดนะครับเนี่ยขึ้นลงลงลงประมาณนี้นะ ผมว่าจังหวะเนี่ยคล้ายๆตรงนี้นะครับซึ่งมันจะมีขาฉีกเนี่ยถ้าสมมติมีขาฉีกหล่นลงมาตรงเนี้ยทุกท่านก็ลองวางไม้รับไว้แถวๆโซนแนวรับก็แถวสัก5960โซนนี้นะก็สวยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีของนะหยอดเก็บไว้ได้เลยนะครับตัวนี้นะก็ผมกาวไว้ว่ามันจะวิ่งเลยนะ <laughs> ในชุดคลื่นลูกนี้นะก็คือถ้าเกิดมันไม่หลุดโล59ไปแล้วเนี่ยก็คือมันน่าจะไปยาวเลยนะตัว LTC นะครับ อันนี้กาวไว้นะครับซึ่ง LTC นะถ้ามองแบบกาวเลยนะมองว่ามันจะไปไกลได้ขนาดไหนนู่นนะผมยังมองว่ามันอาจจะมีสิทธิ์วิ่งไปถึง 1,000 ดอลได้นะอันนี้ กาวจัดนะกาวแบบติดงอมแงมเลยอันนี้นะครับแต่ว่าก็คือมันจะมา test ตัวหัวแถวๆ400 ดอลก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันจะไปนะทะลุ400 ดอลแบบรุนแรง ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นต่อโอ้โห อันนี้ยังสวยนะครับอันนี้กาวเลยนะ ถัดมานะครับ Dogecoin นะครับ Dogecoin ตัวนี้เนี่ยก็ พุ่งแล้ว แล้วก็ร่วงแล้วนะครับ break trend line ในชุดย่อยเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี สัญญาณของการกลับมา retest เส้นนะครับผมว่ามันจะซึมๆลงนะครับของ Dogecoin ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่ามันจะลงได้ขนาดไหนนะครับตัวนี้เนี่ยชุดนี้นะครับถ้าเกิดวัดในโซนตัวเล็กนะครับ ชุดใหม่นะที่กำลังพุ่งขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะมี retest ลงมา 0.06364 โซนนี้นะครับน่าสนใจนะครับ หรือถ้าเกิดแทงไส้อันนี้หล่นลงมารอบนี้มันมองถ้าเกิดมองเรามองว่าจบชุดนะครับมันควรจะต้อง sideway ออกข้างกระดอนอีกสัก 2-3 วันนะครับอยู่ในโซนนี้ให้มองขึ้นอย่างนี้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีเป้าตรงนี้นะน่าสนใจนะครับ retest ลงมา 60% 61.8 นะครับก็น่าจะไปแย่ๆไว้สักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่รู้นะว่ามันจะลงมาให้ขนาดไหนนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นคลื่นที่เรียกว่า sideway ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพอมัน break trend line ชุดย่อยแล้วเนี่ยเราก็พอจะมองขึ้นได้อยู่นะครับทีนี้มันจะมีเป้านะครับก็คือสมมติมันเบรกตรงนี้แล้วมันพุ่งขึ้นอีกหนึ่งจังหวะเนี่ยมันก็น่าจะไปติดโซนยอดอันนี้นะครับก็คือเป็นแนวต้านแล้วมีอีกยอดหนึ่งโอ้โหยอดมันเยอะนะครับตัวนี้เนี่ยก็ รอดูนะว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนก็คือเริ่มมองว่ามันเป็นทิศขึ้นแล้วนะครับซึ่งถ้าได้ราคาตรงนี้ไปขาย 0.1 ดอลเนี่ยก็คือ1เท่าตัวนะครับก็เรียกว่า พอใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเริ่มจะตีแอ่งกระทะนะในมุมรอบใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยผมว่าอาการของความ bullish แรงๆเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะครับของตัว Dogecoin นะ แต่ว่าความแรงในการวิ่งเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าพอมัน retest มันย่อลงมาค่อนข้างลึกอย่างเงี้ยนะครับ ว่าความแรงในการพุ่งกระฉูดของมันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตีเป้าแบบ ไม่มโนไว้ก่อนนะครับ เป้าที่ควรจะต้องไปถึงครับ ก็อยู่ในโซนประมาณสัก 0.4 0.45 ดอลในโซนนี้นะครับ เดี๋ยวผม mark ไว้แบบต่ำๆ 0.44 ไว้ก่อน 43 แถวๆนี้นะ ว่าควรจะต้องมาถึงนะครับ เนี่ยนะ 0.437 นะครับ อันนี้ให้เป็นหวยไว้เลยนะ ว่ามันควรจะต้องขึ้นมาแถวๆตรงนี้ก่อน ต้องขึ้นมาได้นะ แล้วก็อาจจะมีย่อนะครับ นี่จินตนาการผมไว้อย่างนี้นะครับ แล้วถ้าวนกลับมาอีกรอบนะทะลุไปนู่นนะ ประมาณนี้นะ คืนชุดใหม่นะครับ ค่อยไปจบแถวๆตรงนี้แหละนะ1ดอลหรือกาวมากนะ ค่อยไปจบแถว2ดอลลาร์น่าสนใจตัว Dogecoin นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ตัวนี้นะครับ โอเค พี่ใหญ่นะครับ Bitcoin นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็พุ่งมาเยอะนะครับ พุ่งแรงมาขนาดนี้นะครับ ผมก็ถ้าเกิดวิเคราะห์อย่างนี้นะ ขึ้นมาเป็น A ย่อตรงนี้นะ เป็นเคลื่อนที่ sideway ออกข้างเป็น A B C นะครับ เคลื่อนขึ้นลูกนี้นะ ก็น่าจะต้องวิ่งไปถึงสักประมาณ 40,000 กว่าๆนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เอาหลักของทั่วๆไปในรอบก่อนๆนะครับ ที่มันเคยทำพฤติกรรมมานะครับ มันมักจะวิ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณก็คือพุ่งขึ้นไป ประมาณ 61.8 นะ เป้านี้เลยนะครับ เนี่ยผมตั้ง mark ไว้แล้วนะครับว่า 61.8 เนี่ยอยู่ในโซนประมาณ 48,000 ดอลลาร์นะครับ 48,000 ดอลลาร์โซนนี้นะ ก็ใกล้เคียงกับเป้า 1 จุด เนี่ยใกล้ๆตรงนี้แหละนะครับ ก็รอดูนะว่ามันจะวิ่งไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ทีนี้เป้าแถวๆตรงนี้นะบางทีมันทะลุไปแถว 50,000 ปุ๊บมันทุบเลยนะครับ หรือ 49,000 นะโซนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ตรงเนี้ยมันอาจจะมียึกยักยึกยักแต่ว่าผมว่ามัน sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ รอดูนะว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ อันนี้ไม่รู้เลยนะ แต่ว่าคิดว่าเป้าตัว 50,000 เนี่ยใกล้ๆ 50,000 นะครับ มีสิทธิ์ไปถึงนะครับ แล้วก็จะมี retracement ครั้งใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยว มารอดูกันนะว่าเป็นรูปแบบตามที่วาดแผนผังอันนี้ไว้ไหมนะครับ คิดว่าน่าจะมีการทุบก่อนที่จะมี halving นะครับ แล้วก็พอ halving เสร็จนะครับ มันจะไต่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 ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นภาพมโนนะที่ผมคิดขึ้นมานะ กราฟมันก็จะลายๆนิดนึงนะครับ อันนี้นะวัดไว้แล้วเนี่ยก็อยู่โซนประมาณใกล้ๆ 50,000 นะในชุดรอบนี้นะ ถ้ามันจะขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้เลยครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับยังไงก็ไม่ได้เป็นคลิปเชื้อเชิญให้มาลงทุนนะครับคลิปนี้เนี่ยก็สำหรับเพื่อนักขุดจะมาวางแผนกันนะว่าเหรียญที่เราขุดไว้เนี่ยมองขึ้นหรือมองลงหรือมองอะไรยังไงนะครับเพื่อลดทอนความเสี่ยงสำหรับคนที่มีไฟฟรีเป็นพวกโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถขุดเก็บกันไว้ได้นะครับแล้วก็ตัวเหรียญพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าต้นทุนค่าไฟเราเนี่ยถูกกว่าการที่เราไปซื้อเหรียญโดยตรงเลยเนี่ยผมว่าก็ขุดไว้ไม่เสียหายอะไรนะครับแล้วก็เทรนเนี่ยมันเป็น uptrend อยู่นะครับก็สามารถพุ่งได้ไปอีกน่าจะเป็นหลัก 2-3 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ก็ได้นะครับว่ามันไปถึงจุดที่เราวางกันไว้แล้วหรือยังนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ